สวัสดีค่ะอาจารย์กิ่งฟ้าเองนะคะ จากช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel ใน YouTube นะคะ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะ วันนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าพรจากพระพิฆเนศนะคะ ท่านต้องการที่จะบอกอะไรกับเรานะคะ อันนี้จะเป็นไพ่พิฆเนศทั้งหมด สามสำรับนะคะ แต่เลือกเพียง หนึ่งสำรับแต่เพียงเท่านั้นนะคะ กองที่ หนึ่ง กองที่ สอง และกองที่ สาม ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ แล้วกด pause ไว้ก่อนอ่าหลังจากนั้นค่อยไปฟังคำตอบกันเลยดีกว่าค่ะ กองที่หนึ่งนะคะ ใครที่เลือกกองนี้ถือว่าเป็นดวงของการเปลี่ยนแปลงโดยตรงนะคะ บางท่านอาจจะแปลว่าพลิกฟื้นจากร้ายกลับกลายเป็นดี บางท่านอาจจะมีการโยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลง หรือว่าเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่มันเลวร้ายกลับกลายเป็นสิ่งที่ดีนั่นเองนะคะ บางท่านอาจจะมีอะไรต้องทำมากมายเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม ขอให้คุณอดทน ขยันหมั่นเพียรอย่าขี้เกียจนะคะ แล้วก็อย่าย่อท้ออาจารย์เป็นกำลังใจให้คุณสู้ๆนะคะ เพราะว่าถ้าคุณอดทนพยายามประสบความสำเร็จในชีวิตมีโอกาสขึ้นกับเราแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นการงาน การหาเงินหรือแม้กระทั่งเรื่องเรียนนะคะ บางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ยคุณมีเสน่ห์เนื้อหอมอาจจะมีคนเข้ามาชอบเรามากกว่าหนึ่งคน หรือว่าถ้าคุณเปิดโอกาสก็มีโอกาสที่จะมีคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตก็เป็นได้นะคะขอให้คุณโชคดีมากๆค่ะ กองที่สองนะคะ เรียกว่าถ้าสมมติว่าคุณเป็นคนที่หมั่นอดทน ขยันหมั่นเพียรไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค อาจารย์ขอเป็นกำลังใจอีกแรงนะคะ สู้ๆนะ อาจารย์เชื่อว่ามีโอกาสที่คุณจะรับทรัพย์หรือกอบโกยทรัพย์ก้อนโตจากความสามารถย้ำนะคะ ว่าจากความสามารถจากการทำมาหากินของเรานั่นเอง บางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้สมองโลดแล่นมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ในการทำมาหากินในการทำเงินในการที่จะทำสิ่งต่างๆให้ชีวิตของเรามั่นคงมากยิ่งขึ้น หรือว่าสิ่งดีๆมีโอกาสที่จะรอคอยคุณอยู่ข้างหน้าฉะนั้นอย่าเพิ่งท้อถอยนะคะถ้าใครที่เป็นคนที่หมั่นกระทำความดีในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นการทำบุญการสวดมนต์สมาธิมีความกตัญญูหรืออื่นๆในรูปแบบต่างๆในเรื่องการทำความดีหรือทำบุญนะคะอาจารย์เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าความดีจะเป็นเกราะป้องกันให้กับตัวเราฉะนั้นอาจารย์ขออวยพรให้คุณมีสุขภาพกายและใจแข็งแรงมากๆนะคะเพราะพลังงานขึ้นดีมากๆเลยค่ะกองที่สามนะคะเรียกว่าพลังงานมันมันมันขึ้นเป็นคำว่าแบบดีใจอะความสุขอะหรือว่าขึ้นว่าเป็นมีเรื่องน่ายินดีเหมือนต้องจุดพลุฉลองเลยทีเดียวบางท่านอาจจะแปลว่าตอนนี้ถ้าคุณหมั่นขยันอดทนต่างๆนะคะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือการเรียนก็ตามแต่บางท่านอาจจะแปลว่ามีการขอแต่งงานมีการแต่งงานมั่นหมายบางท่านอาจจะแปลว่ามีโอกาสเจอเนื้อคู่ค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวนะคะหรือว่าคนที่มันไม่ดีหรือว่าสิ่งที่มันไม่ดีมันจะมีเหตุจบลงแล้วก็เจอสิ่งดีๆที่มันดีมากกว่าเดิมนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือกองนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องคำว่าคุณได้ของขวัญชิ้นโบแดงบางท่านอาจจะได้มรดกตกทอดบางท่านอาจจะแปลว่ามีคนเอ่อเหมือนซื้อของขวัญให้กับเราเป็นของขวัญที่เรารู้สึกว่าถูกตาต้องใจเหมือนทำอะไรก็ตามแต่เรียกว่าราบรื่นราบเรียบมากยิ่งขึ้นหรือว่าเจอกัลยาณมิตรเจอคนดีๆนั่นเองนะคะฉะนั้นกองนี้มันเป็นคำว่าเรื่องน่ายินดีเฉลิมฉลองนะคะฉะนั้นขอให้คุณมีความสุขแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีค่ะ